กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านกันด้วยยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง สังโฆ Channel x2 ครับมาวันนี้จัดไปครับ10หมุนเท่านั้นครับบึ้มบั้มซัมเบ้ครับ52 บาทครับจัดมาใครที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันมีสเต็ปเทคนิคดีแชร์แนะนำมาได้ครับจัดเลยครับจาน 100%ครับ บึ้มบั้มซัมเบ้แน่นอนเขียวโอ้โหนึกว่าเขียวจะเข้าจะมาครับท่านใดมีสเต็ปเทคนิคดีก็แชร์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ บึ้มบั้มซัมเบ้ไม่เข้าไม่มา ลุยกันต่อครับ 55.94 นะครับ บึ้มไม่จานคิวไม่เข้าครับ ลุยกันเลยครับทรงอย่างนี้มาแน่นอนจะ 100% หรือเปล่า กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ได้นะครับติดไหมครับอย่างนี้ช่อง2โอ้โหไม่เข้าไม่มาครับ โอเคดูกันต่อลุ้นกันต่อครับ 21.60 เท่านั้นครับจัดกันไป ก็อยากดูเกมใหม่เกมไหนมาแรงมาดีแนะนำผมมาหน่อยแล้วกันนะเพื่อนๆนะ ยังนิ่งอยู่ครับเคไม่เข้าอีกแหละ โอเคครับไปกันต่อครับแบบนี้ 38 จุด อันนี้เอง <laughs> ฮะ จุด80ครับก็ถือว่าแตกน้อยนะเบ็ดหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับรอ100กว่าเรายัดเบ็ด2ครับค่อยๆปั้นไปนะช่วงแรกใจเย็นครับ โอ้โห ลุยกันเลยครับจาน10มาติดไหมครับ บึ้มกันต่อ ยังไงสิ ไหลมาครับโอ้โหน้ำเงินไม่เข้าไม่มาครับ scatter เรียบร้อย12หมุนเท่านั้นครับ จัดไปครับจาน โอเคบึ้มกันเลยครับ ไหลกันต่อ ยังไม่เข้าไม่มาครับ9หมุนยังไงครับขอ100ก่อนนะเอาไม่ถึงอีก สวย กดต่อไม่รอแล้วครับโอ้โหนิ่งจัดเลยอาจารย์ กดไลค์กดแชร์ได้ครับ บึ้มกันไป 100% ไม่ถึงอีก โอ้โหเรียบร้อยครับแบบนี้10มาดีครับช่องแรกมา สวยงามแน่นอนครับลุยกันต่อ ยัดไปกำไรมาครับเจไม่เข้าอีกครับโอ้โหเรียบร้อยแบบนี้ เจไม่เข้า10ไม่มาครับ2หมุนสุดท้ายยังไงครับเบ็ด1แต่ถึง100แล้วก็ ใช้ได้ครับตามปงตามเป้าของเราครับ มีลุ้นไหมช่องแรกมาอาจารย์ โอ้โหจบเป็นที่เรียบร้อย ถึงไหมเนี่ย 23.80 ครับเอาลุ้นกันต่อครับไปกันต่อครับพี่ 23.80 เท่านั้นครับยัดกันเลยครับจาน โอ้ขึ้นร้อยแล้วอย่างนี้ขยับ bet ครับตามสูตรตาม step ของผมนะครับนะก็เทคนิคไล่ bet bet 1 bet 2 bet 4 bet 8 bet 10 bet สูงสุด bet 20เนาะ ลุยกันเลยครับพี่เขียวไม่ติดครับ ไหลกันต่อ บึ้มบั้มซัมเบเลื่อนซ้าย 100% ยังไม่เข้าไม่มาครับเอาไหลต่ออย่างนี้เลื่อนซ้ายมาหน่อยครับ โอ้โหมีลุ้นคิวช่อง3มายัดไปกำไรเข้าครับบึ้มบั้มบึ้มบั้มบึ้มบั้ม10มีลุ้นไหมครับวายติดอย่างนี้ 100% ทั้งกระดานครับ มาดิครับเอติดสวยๆครับทั้งกระดานแน่นอนครับไหลกันต่อครับโอ้โหน้ำเงินนึกว่าจะมา โอเคครับถือว่าดีใช้ได้ครับ187ครับอ่ะ bet 2กันเลยครับค่อยๆไล่ไปเพื่อนๆอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับบางคนแบบโอ้ ยัดได้มาขนาดนี้ยัด bet 4 bet 5นี่ ระวังด้วยแล้วกันนะ ไหลช่องแรกเขียวไม่เข้าครับ10มาติดไหมครับ 100% เขียวไม่มาเจไม่เข้าครับ กดไป สวยเน้นย้ำอีกทีครับคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดโปรดใช้นะครับวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยแล้วกันครับสวยงามครับบึ้มแน่นอน 100% 10ไม่ถึงอีกไม่ติดอีก บึ้มกันต่อโอ้โห 41.10 เองจาน มา204 บาท 6 บาทนะสวยงามครับช่องแรกติด10เข้าสวยสวยครับทั้งกระดานแบบนี้ YY มา 100% แน่นอนครับ 16.80 เท่านั้นครับโอ้โหมาดีครับ 26.40 ครับ256 บาทครับ ไม่ได้ครับ ก็ขึ้นครับ bet 3ครับผมจริงๆ bet 4ได้แต่ก็ save ไว้ก็ bet 3ได้เหมือนกัน10ไม่เข้าครับ ตึงจัดครับ scatter มา มีโอเคสวยงามครับ10หมุนครับจัดไปครับพี่10หมุนเท่านั้นนะครับมาลุ้นกันต่อครับ 100% คิวไม่เข้าอีก โอเคมีลุ้นครับเขียวมาติดครับพี่โอ้โห นิ่งครับยังนิ่งโอ้โหเขียวมาสวย ช่องแรกน้ำเงินเข้าโอ้โห ตึงเกิน เคไม่มาอีก นิ่งจัดเลยตอนนี้ ดูทรงน่าจะเรียบร้อยแล้วครับ โคตรนิ่งเลยจาน โอเคครับผมได้มาเท่าไหร่97 บาทเอาโอ้ ค่อยเล่นไปแล้วกันชิวๆไปครับอย่างนั้น สวยงามครับเลื่อนซ้ายมา ไม่ถึงอีก ไหล ไม่ติดอีก10ช่องแรกช่องเดียวครับมาหรือเปล่าครับตรงอย่างนี้ โอ้โหไม่เข้าไม่มาโอ้โหไม่ติดอีกบึ้มไป แน่นอน 100% ไม่เข้าครับ กดไปกำไรมา ติดสวยงามครับไปกันไปครับจานสวยครับอย่างนี้ 100% แน่นอนครับ บึมบัมซัมเบ้วายสวยๆครับ คิวมาไม่มา โอ้โห 117.15 ครับ เสียดายหน้าคิวเนาะ มาโคตรดีเลย เบสซีพับไปลุยกันต่อ ไหลต่อครับไม่เข้าอีก อย่างไหนซีเจไม่มาครับ 100% ไม่ถึงอีก โอเคลุยกันต่อไปกันต่อครับเคเข้า ติดไหมครับจานอย่างนี้สวยงามวายมาต่อ 100% แดงครับ116จบเรียบร้อยสวยงามครับแบบนี้โอ้โหมาโคตรดี เรียบร้อยครับ ขึ้น600แล้วถึงคราวที่เราจะต้องเผด็จศึกแล้วครับ มา กดต่อไม่รอ เจเขียวไม่มาไม่ถึงอีก วายมาไหมจาน ไหลมาอีกไหมครับ เคไม่เข้าว่ะ เขียวมาดีทั้งกระดานอย่างนี้ 100% เรียบร้อยครับสวยงามมาสักทีครับกดจะก็จะมาครับ ถือว่าใช้ได้ครับโอเคใครที่ชอบผมฝากติดตามครับกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันที่ใหม่คลิปหน้านะครับงบน้อย55จบ 1,369 บาท